ที่เราจะมา เล่นกับไฟนะฮะ วิธีการดับไฟนะฮะปุ๊บนี่ไฟจริงนะฮะ นะฮะ เอาเข้ามาใกล้ๆครับกล้องครับให้เห็นแค่ประมาณหน้าผมกับไฟฮะ เห็นไหมฮะ
เห็นครับเห็น
เห็นนะฮะ นี่ไฟนะอันนี้นะฮะ ครับผม
อีกข้างนี่ครับ
อ๋ออีกข้างเหรอ นี่อีกข้างนะ โอ้โหเฮียอันนี้ใหญ่มากแล้ว นี่อีกอันนึงอ่ะ โอ้ไม่ดับแล้ว
ต่อไฟในปากด้วยครับ
โอ้โหไม่ดับอะฮะกูร้อนแล้ว
ขอเสียงตบมือหน่อยครับ
ตบมือหาเลยครับ